บ้านวันนี้น้องไม่ต้องไปลูก ไม่ต้อง อยู่บ้านนะ อยู่บ้านนะคะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมารับนะ <laughs> เดี๋ยวมารับอุ้ยอุ้ย ไม่ไปหยุด เงียบ ไม่ต้องเห่า <laughs> ไม่ต้องมาต่อว่าเลย จะต่อมาแม่ได้ไง <laughs> แม่จะไปขายของเดี๋ยวมาลูก เดี๋ยวมานะคะ อยู่บ้านรอนะคะ ดูมันโวยวายสีตาโวยวาย มันสีตามันโวยวาย โวยวายทำไม ใจเย็นๆหยุด ฟังแม่พูด เดี๋ยวมา <laughs> แม่ไปเหรอ เดี๋ยวมาลูกเดี๋ยวมานะเดี๋ยวฟังไม่พูดลูกฟังฟังฟัง แม่บอกว่าเดี๋ยวแม่มานะลูก เออไม่ต้องเห่าหรอกเดี๋ยวมา <laughs> ไปนะเดี๋ยวมารับนะ มารับนะ เดี๋ยวมารับนะ เดี๋ยวมารับนะ <laughs>